สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทัศน์สิริบุรี
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิจัยทรัพย์สังทอง
วันนี้ผมจะมาทำเครื่องกรองน้ำจากวัสดุธรรมชาติครับ วัสดุอุปกรณ์ก็มี หนึ่ง ขวดน้ำพลาสติก สอง สำลี สาม ทราย สี่ ถ่าน ห้า หินก้อนเล็ก หก หินหยาบ เจ็ด น้ำขุ่นครับ
วิธีการทำ หนึ่ง นำสำลีลงไปในขวดพลาสติก สอง ใส่ทรายลงไป สาม ใส่หินก้อนเล็ก สี่ ใส่ถ่าน ห้า ใส่หินก้อนใหญ่ หก เทน้ำที่ขุ่นเตรียมไว้และสังเกตสีที่สีน้ำที่ไหลออกมา